ทั่วประเทศไทยที่จะก้าวไปด้วยกันนะคะ จากก้าวแรกที่เราเปิดตัวสัญญาณมือถือสู่วันนี้นะคะ ครบรอบหนึ่งปี ก้าวแรกสู่ล้านซิมแรกไปด้วยกันค่ะ
กำไรเท่าไหร่คะหนึ่งปี
ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะต้องบอกเลยยอดขายของเราทะลุหลักร้อยล้านนะคะ และปีนี้เราตั้งเป้าหมายนะคะ ที่จะทำยอดขายของบริษัทเรา สามพัน ล้านค่ะ แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ซึ่งเกิดจากน้ำพักน้ำแรงความร่วมมือร่วมใจของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยค่ะ ที่ร่วมกันนะคะ และเป้าหมายหลักของเราคือเราจะกระจายซิมการ์ดนะคะ ค่ายมือถือ เค โฟร์ ให้คนไทยได้ใช้มากกว่าล้านซิมในปีนี้ค่ะ
ค่ะแล้วความความพิเศษของมันของอ่าซิมการ์ดอันนี้ของ K4 เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้าง
ค่ะซิมการ์ดของเรานะคะ หรือค่ายมือถือของเราใช้งานได้เหมือนค่ายพี่ๆเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการโทรนะคะ เอส เอ็ม เอส ใช้ได้เหมือนกันเลย และแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจเสริมของเราก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะของลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนั่นเอง ดังนั้นค่ะ เค โฟร์ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัย New Way for All Gen นะคะ
ในด้านของสัญญาณนะคะ ตรงนี้สัญญาณมีความชัดเจนเท่ากับเหมือน เอ เอสของ
โอเคนะคะ ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าค่ายมือถือของเรานะคะ ใช้โครงข่าย ใช้เสาสัญญาณทั้งหมดของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น ที ดังนั้นค่ะ สัญญาณเข้มแข็งทั่วประเทศแน่นอนค่ะ
และอยากจะฝากอะไรกับลูกค้า
ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ วันนี้นะคะ เค โฟร์ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัย เราเป็นค่ายมือถือที่พร้อมที่จะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของทุกท่านในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต วันนี้สัญญาณมือถือถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งของการดำรงชีวิตไปแล้วนะคะนั้นธุรกิจที่เรากำลังทำอะค่ะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตนะคะ ขอให้วันนี้ เค โฟร์ เป็นหนึ่งซิมการ์ดที่อยู่ในมือถือของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้พูดแสดงความยินดีกับที่ เค โฟร์ ได้ครบรอบหนึ่งปี
ครับต้องแสดงความยินดีกับมาดามด้วยนะครับ แสดงความยินดีกับ เค โฟร์ แล้วก็ อินดี้เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมยินดีกับทุกๆคนนะครับทุกๆกับมาดามกับผู้นักข่าวทุกๆคนนะฮะแล้วก็ผู้ร่วมผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
อยากจะฝากอะไรให้
ก็อยากจะฝากนะครับอยากจะฝากว่าอยากให้ เค โฟร์ นะครับเป็นหนึ่งในเครือข่ายมือถือที่ผู้คนใช้เยอะที่สุดอีกหนึ่งเครือข่ายเลยครับขอให้ยอดทะลุ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ล้านแบบที่มาดามบอกเลยครับ
ครับผม
ค่ะอยากให้
ครับก็ผมก็ขอบคุณนะครับที่มาดามเชิญผมมาวันนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ เค โฟร์ ด้วยนะครับที่แบบเป็นอีกซิมหนึ่งที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับทุกวัยอย่างที่มาดามบอกนะครับแล้วก็คือเป้าหมายของมาดามก็คืออยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนได้ลองใช้เปิดใจใช้กันดูครับเพราะว่าผมว่าสัญญาณเนี่ยดีแน่นอนครับผมก็ฝากด้วยครับแล้วก็ซิมเนี่ยอาจจะอยู่ในใจทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้มาดามขอให้ซิมทะลุเป็นหมื่นหมื่นซิมเลยครับหมื่นหมื่นล้านเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เก็บครบประเด็นไหม